ชาวเขาสามหมู่บ้านในจังหวัดแม่ฮ่องสอนเตรียมประท้วงให้มีการคืนบัตรประชาชนให้กับทางการหลังไม่มีไฟฟ้าใช้มาหลายสิบปีครับ นายสุรสิทธิ์ตรีทองอดีตสสแม่ฮ่องสอนเปิดเผยนะครับว่าขณะนี้โดยชาวเขาที่บ้านห้วยแก้วและบ้านบริวารกว่า 400 คนเตรียมที่จะคืนบัตรประจำตัวประชาชนให้กับทางการแล้วนะครับหลังชาวบ้านออกมาเรียกร้องให้ทางจังหวัดแม่ฮ่องสอนเร่งให้ความช่วยเหลือในการติดตั้งไฟฟ้าภายในหมู่บ้านหลังจากที่การไฟฟ้าได้มีการติดตั้งเสาไฟฟ้ามาหลายนานนับปี จนถึงปัจจุบันยังไม่มีไฟฟ้ามายังหมู่บ้านขณะเดียวกันทางจังหวัดแม่ฮ่องสอนเปิดเผยนะครับว่าปัญหา3หมู่บ้านคือบ้านห้วยแก้วล่างบ้านห้วยแก้วบนและบ้านห้วยช่างเหล็กไม่มีไฟฟ้าใช้จังหวัดสอบถามการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคและทราบว่ามีงบประมาณไม่เพียงพอและทางจังหวัดได้ส่งเรื่องให้องค์การบริหารส่วนท้องถิ่นพิจารณาจัดหางบประมาณกว่า5ล้านบาทมาช่วยเหลือชาวบ้านและทางจังหวัดจะหางบประมาณบางส่วนมาสนับสนุนอดีตสสแม่ฮ่องสอนกล่าวด้วยนะครับว่าเบื้องต้นได้ทำหนังสือไปยื่นต่อนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยกระทรวงพลังงานเพื่อขออนุมัติงบประมาณส่วนต่าง 5-6 ล้านบาทเพื่อให้ประชาชนทั้ง3หมู่บ้านมีไฟฟ้าใช้ในเบื้องต้นแล้ว